ไม่ไหวใจสั่นน้องฉัตรแปลงโฉมให้เคนธีรเดชหล่อเท่หน้าเด็กโกงอายุ หล่อเกินต้านจริงๆค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มเคนธีรเดชวงศ์พัวพันธ์แม้ว่าในปีนี้จะมีอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วแต่เรื่องความหล่อความเท่ต้องยกให้เขาคนนี้จริงๆ อย่างล่าสุดน้องฉัตรช่างแต่งหน้าฝีมือระดับประเทศได้แปลงโฉมแต่งหน้าให้เคนธีรเดชบอกเลยว่าลุคนี้สาวๆเห็นแล้วต้องเป็นร้องกรี๊ดคอแตกแน่นอนสำหรับเคนธีรเดชเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่เมื่อเขาอายุได้เจ็ดปีตามคำชักชวนของวีรประวัติวงศ์พัวพันธ์บิดาของเขาซึ่งเป็นผู้กำกับภาพยนตร์โดยมีผลงานละครเรื่องแรกคือหกพี่น้องกำกับโดย วีรประวัติเองและออกอากาศในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ส่วนละครเรื่องที่สองในวัยเด็กคือต้นส้มแสนรักทางช่องสามแสดงร่วมกับลลิตาปัญญาภาส